สิริมงคลจักรวาลใหญ่ มงคลจักรวาลใหญ่ สิติ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปรมิตปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิภาวะระสมัตถตะ สะภะคะวะโตอะระหันโต สัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปริสรักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตตุตระสตัง มังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลา นุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมิ มัฏฐปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะ พาลานุภาเวนะเย ยธรรมานุภาเวนะ จตุราสิตาสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตะธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมังคา นุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชะละพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภะละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพะ ปาริตานุภาเวนะ ละตะนัตถยะสรณานุภาเวนะตุยหัง สัพพะโลคะโสกุปัฏฐวะ ทุกขโทม นัสสุปายาสาวินาศสันตุ สัพพะอันตรายาวิ อันตรายาปิ วินาศสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหัง สามิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัส สะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพัตตะวะนะ ภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตา สทาตุมเหอนุรักขันตุ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Atītānāgataṃ nāvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็อันเป็นละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, evametaṃ amanussānaṃ piyo hotu, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā.
อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเววาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อันตูตี อิเมหิสัตหาการเรหิอโน โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอเวลาอพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจา นีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะ อนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะ ปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā sukhino sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabhayāpādhapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. Sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายสวดมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ